มาเล่นเลยลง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 เลย
ลงเลยลงเลยลง
ชุบเพื่อนด้วยไม่ต้องกินยาชุบเพื่อน
ด้วยนะชุบเพื่อนด้วยนะ
ไปขึ้นรถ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 
พี่มันอยู่บนหลังคาตัวหนึ่งพี่เซิร์ฟที่เดิม
หลังคาตัวนึงนะมีบนหลังคาตัวนึงนะ
โดนไปเลย
นะพี่มันตีนะ
มันเล่นสนามพี่ฟังผมมันเล่นสนาม
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
มึงก็ลงมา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 
ยักกับมันอยู่ผมยิงยักกับมันอยู่
เพื่อนตายพี่ไทยตายนะพี่
ปั๊มไดมอนด์เฮดครับปั๊มไดมอนด์เฮด
แบงค์ลงมาไปใหญ่แล้ว
ตายตาย
ปั๊มไดมอนด์เฮด
ไป
อย่าตนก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 ปั๊ม
เรายิงผมได้ว่าผมจะเข้าไปชุบพี่ไทย
พวกเรามาจอดฝั่งนี้ดิเนี่ยตรงไอ้เนี่ยหน้าลงดับเพลิงอ่ะ มาจอดฝั่งนี้มาจอดฝั่งนี้ใครที่อยู่ฝั่งนู้นอะมาให้หมดเลยมันเยอะ ฝั่งดับเพลิงอ่ะ
รอรับที่เดิมหน่อย
มีใครยังไม่ถึงไหมมีใครยังไม่ถึงไหม
มันเยอะมันเยอะไอ้แปงมา
โอเค
เยอะจัดเลย
ผมห่อเปมันมานะ หรือว่าทิ้งเลย
ทิ้งไปตรงนั้นแหละทิ้งไป
ไปอยู่ฝั่งสะพานใช่ไหม
ไปชุบ
ถือไว้ก็ได้ถ้าเป็นเป
ตำรวจมาตำรวจ
ไปทิ้งไกลๆอ่ะแฟงเอาไปทิ้งไกลๆแล้วมาเอาเล่นไฟใหญ่อีก
ได้พี่ได้
รอรถมาให้หมด
ไปเอาพี่ไทยมาหน่อยครับ
เปิดฮาคียัดแน่ ตำรวจมาว่ะ
เขาเปิดหากินยากันอ่ะแล้วก็ต้องสวนอ่ะ
ยังไม่เปิดฮาคีอ่ะ
เพื่อเราไม่กินยากันเหรอเอ้ยกินยา
เพื่อนบอกยัง
ยังไม่ได้ยังมา
สองสี่
สอง
ตัวมันกลับลงมาสองตัว
มันกลับโรงพยาบาลใช่ปะ
มันเสียคนไปสองสามคนแล้วตอนเนี้ย
โอเคมันเสียไป4 คนแล้วพี่
เพื่อนนัว
ผมกำลังกลับไปไฟ
ตำรวจยิงยับเลย
มาทั้งสอนอไอ้เนี่ย
แล้วอ่ะ
จับเพื่อนเพื่อนโดนจับอ่ะ
ไม่ทันได้บวกเลยอะไรวะ
ตามไม่ได้ตามแต่โดนรวบ
เอามาฟังนะ
เนี่ยตรงสะพานนะ
อีโวบนเขา
เพื่อนเราก็โดนจับอะไรอ่ะ
บนเขาพอด
บนเขาเต็มเลยบนเขาเต็มเลย
สีดำ
กูไปซื้อกล่องซ่อมแป๊บนึง
เวลามันใช้เก็บเสียงไม่ได้ยินเลยนะว่าแม่งยิงข้ามหรือแม่งฝั่งพวกมันยิงมา
โอเคกูโผล่มาในดงมันบนเขาไอ้เหี้ย
เลย
ฝั่งสะพานฝั่งสะพาน
โอ้เราอยู่ไหนอ่ะไอ้เต้
อยู่ฝั่งสะพานที่ปั๊มน้ำมัน60ฝั่งสะพาน
ตำรวจมันมีที่เก็บเสียงแล้วเหรอไอ้บ๊อบ
ลูกซองมีบางคนมันติดเก็บเสียง
เอาดี มีถึงขั้นนั้นแล้วเหรอ
มันยิงไหมอ่ะ
จับไปหมดเลยเหรอวะ
มีคนขาย 5,000 แพงไหมครับเฟเดลามปี BWC อ่ะ แพงปะ
หมอเอาไปละไม่ต้องละหมอไปละหมอไปละ ผมอีกศพหนึ่งผมเอาไปทิ้งนู่นอ่ะ
ไอ้เซิร์ฟตรงนั้นมันดงมา
โดนจับอีกแล้วพี่เป๊ปโดนจับอีกแล้วพี่โดนจับอีกแล้ว
กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
โดนปั๊มอยู่บนเขาอ่ะ
เรื่องอะไรมันอ่ะ
อ๋อเหมือนเวอร์เนอร์นะ
มันมีเวลาคุกด้วยนะ
ผมก็มีพี่ผมก็มี
มันบอกว่าถ้าวงแดงใส่ที่เก็บเสียงไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันก็อยู่ในวงแดง
เอาดีพี่มันมีไอ้จุกเก็บเสียงด้วยเหรอ
เออ
มันยิงยัดเข้ามากูก็ไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยตำรวจ
เอาไงเจอไหนกลุ่มใหญ่เจอไหนกลุ่มใหญ่เจอไหน
อยู่ฝั่งถนน
ศูนย์ปั๊มศูนย์อยู่ที่เดิมตรงวงแดงเลยอ่ะดูในแผนที่อ่ะลุง
อยู่ฝั่งสะพานนะลุงไม่ใช่บนเขา
อ๋อ มันยิงกูอยู่นั่นน่ะไอ้เหี้ยไอ้หลวดอ่ะ เนี่ยมันดูยิงกูเดี๋ยวไอ้เหี้ยกูแค่ผ่านขับผ่านวงเนี่ยนะไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูเอาหน้าเข้าไปดูดิมันจะยิงกูปะ
ผมว่ามันยิง
ลิสไม่มีแต่ที่สุดใช่ไหม ที่แบบไปก็แบบบวกไปเรื่อยเหรอ
กูเคยแล้วนะ ที่มึงเคยทำกูเคยแล้ว พี่เจ๋งก็มึงก็เคยทำ
ที่เรื่องไหน
เรื่องเร็ว
เร็วๆเรื่องอะไรยำ เบบสุดยอดมากน้อง
มายังพี่
ทำมาก่อน
มันตอนนี้ตำรวจน่าจะหูดับจับไอหูดับแล้วนะคือจับแหลกเลยอะ
กำลังจะเดินขึ้นรถอ่ะโดนจับอ่ะเนี่ย
เบื่อพี่ตำรวจอ่ะ
แล้วมันจับเลยตอนเนี้ย
มันแค้นนะมันแค้นนะเราไปปล้นมันเยอะ
ตามมวจับเลย
พี่ปาร์เกอร์
รออะไรอ่ะพี่ผมลากแม่งขับชนผมเลยอ่ะแบบ
จะชนพี่ไทยผมจอดแม่งยิงผมตกจับผมเฉยไอ้เหี้ย
เอ๋ยรีบมาเติมรีบมาเติม
นี่กำลังออกแล้ว
คุกออกไปพี่ไม่รู้ออกได้ตอนไหน
ไม่เป็นไรปั๊บ
กำลังออกแล้วพี่กำลังออกแล้ว
มองปั๊มระเบิด
เฮ้ยมีอะไรยากันปะขอยากันขวดดิ
มินมีให้ลุงมันอ่ะ
ลุงกระเป๋าอะไรครับ
1432
เฮ้ยมันอยู่เขาบ้านนกสนพี่ เดี๋ยวเราเพื่อนออกจากคุกก่อน
อ๋อแก๊งมันเหรอ
กบมันนะกบมันเนี่ย
มันลงมาแล้วนะมันลง
ขบวนใหญ่มันมา
มันปั๊มเข้าปั๊มมันจะมาเอาคนในปั๊ม
เอาปั๊มเอาปั๊มออกปั๊มออกปั๊ม
ออกคนในปั๊มออกด่วนเลย
มาเจอสะพานที่เดิมมาเจอสะพานที่เดิม
ที่เดิมที่เดิม
มันอยู่ตรงสะพานอย่าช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 น
กลับมาที่เดิมไหมกลับมาที่เดิมไหม
กลับมาสะพานกลับมาสะพาน
กูกลับได้กูกลับได้
เราอยู่ฝั่งสะพานนะ
ฝั่งสะพานนะ
ถ้ามันหงายมึงอย่าไปชนมัน
กลับได้กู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 กลับได้
กลับมา
พี่เป๊ปกลับมาพี่ยิงให้เรายิงให้เรากลับมา
รถขึ้นรถพี่เป๊ปขึ้นรถ
มันจะลงมันจะลงมันคุยวอว่าจะลงแล้ว
เป๊ปขึ้นรถแล้วเป๊ปขึ้นรถแล้วสวย
มาลงนะ
เฮ้ยแล้วพวกเราหายไปไหนหมดอ่ะไอ้ทรงไอ้เซิร์กไปไหนอ่ะ
มันยิงเพื่อนลน
โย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 
มาเล่นเลยลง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 เลย
ลงเลยลงเลยลง
ชุบเพื่อนด้วยไม่ต้องกินยาชุบเพื่อน
ด้วยนะชุบเพื่อนด้วยนะ
กินยานะไม่ต้อง
ชุบเพื่อนด้วย
กินยานะไม่ต้องกินยานะไม่ต้องกินยาไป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 
พี่บ๊อบเปิดเลยนะฮะเคีย
ไอ้บ๊อบยิงเพื่อนบนรถไม่ต้องลงมึงอ่ะ
ที่เดิมใช่ไหมพี่
ที่เดิมที่เดิม
นี่ไปพี่
แก๊ปแก๊ปไปกับเพื่อนแก๊ป
ขวาเยอะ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 ฝั่งขวาเยอะ
โอ้ยเหี้ย
กลับมาหน่อยกลับมาหน่อยก๊อตก๊อตก๊อตกลับขาเพื่อนหน่อยลึกเกิน
ฝั่งซ้ายเราเยอะเกิน
ไม่ต้องยิงผมนะผมยิงครั้งอยู่
ลึกเกิน ลึกเกินกลับมาหน่อยกลับมาหน่อยเพื่อนกลับมาหน่อย
เยอะจัด
เก่งชุบเพื่อนพี่ข้างหลัง ช่วยไทย
เยอะดิ JK อย่าแครี่เยอะดิ
เฮ้ยชุบเพื่อนดิมึงชุบเพื่อนตรงนี้นี่ตายเยอะเนี่ย
เด้งหน่อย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 
ตายเยอะตายเยอะไปตัวชุบมา
เอเลสปิดเราชุบหน่อย
ตายเยอะ ชุบต่อชุบต่อชุบต่อ
มึงเกินแล้วเอเลมึงเกินแล้วค่อยๆค่อยๆเล่น
เอเลเล่
มาดิสัตว์ มาดิเหี้ย
พี่ต้องพี่ต้องพี่ต้อง
ดูอยู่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 
อะไรมึงไอ้ติ๋ม
ปิดตัวชุบปิดตัวชุบปิดตัวชุบไปไหวแล้วไปไหวแล้ว
คุยอะไรเหี้ย
เหี้ยแหวก
พี่ชุบหน่อยพี่
เกินเกินเกินเอเลเกินเลยฝันเอเลเกินเลยฝันเอเลเกินเลยฝันนอต่อนอต่อเอเล
ชุดคุกชุด
แกงเหี้ยอะไรเรื่องขายเลย
ชุดคุกฮัลโหลชุดคุกปิดตัวคุกชุดคุกเห็นไหมเนี่ย
เอามันก่อนเอามันก่อน
เว้ยเพื่อนตายเยอะเลยสัตว์
ชุดคุก เฉยๆอ่ะไม่ได้เก่งอ่ะ
ตีไหนพี่ตีไหน
ห่อตัวตายเลยห่อตัวตายเลย
ชุบแล้วชุบแล้วช่วยวินแล้วช่วยวินแล้ว
ชุบยังชุบ
เพื่อนตายตรงกลางเห็นเปล่า
ช่วยวินแล้วช่วยวินแล้ว
ไอ้แก่ทำเชี่ยนะ
ชุบนอหน่อยชุบนอหน่อย
แกโดนแกโดน
กูชุบเองกูชุบเอง
ขนาดนี้มึงไม่ตายก็บ้า
เด้ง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 สารเด้ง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  เด้งเด้งเด้งเฮ้ยสองศพสองศพสองศพตรงนี้ สองศพสองศพชุบซานแล้วชุบไปซานแล้วเฮ้ยปิดสนับดิปิดสนับดิ
เอามันดีไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้สัส เว้ยต่อยไอ้เหี้ยต่อยเป็นพวกมึงเนี่ยไอ้เหี้ยโง่
กะจอ
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย
ไม่ต้องปล้นไม่ต้องปล้นใครปล้นเดี๋ยวกูตบไอ้สัตว์
ห่อเลยห่อเลยห่อมาเลย ห่อให้หมดเลย
ห่อดิห่อดิห่อดิ
หมดไอ้สัตว์ห่อให้หมด
ห่อเร็ว
เก็บห่อเก็บห่อ
ไปไหนพี่มาคัดซ้อมไปไหนไอ้เหี้ย
เอ้ยโดนยิงไอ้เหี้ยเอ้ย
กูเอาอย่างเยอะ กูเอาอย่างเยอะไอ้เหี้ย
เอ้า
กูซ่อมรถนะกูซ่อมรถกูซ่อมรถ
เพื่อนบวกกันแล้วเหี้ยเต๋ยบอกอยู่ไหนกันครับอยู่ไหนกันครับไอ้เหี้ยเต๋ยอะ
เอาตัวไปเอาตัวไปเอาตัวไปเออไม้ผมไม้ผมไม้ผม อันนี้ผมคันผมพี่คันผม
แล้วมึงถือศพไปมึงจะมาแย่ง
หนีไหมเอ้ยมึงหนีไหม เอ้ยมึงหนีไหม
ไม่มี
ยังไงกูก็รอดยางมึงแตกแล้วเนี่ย ลวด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 เออ ทำไมตู้เคียนี่ไม่ลบทำมันเอาโดนดิ ลวดลวดลวดลงมาดิลวดลวด ลวดไม่ลงแล้วล่ะ ลวดทำอะไรอะลวดทำอะไรอะกระโดดลงมาตะคุบสิไอ้โง่เอ้ยมันขึ้นรถแล้วไอ้เหี้ยโอเค โอ้โหลวดอย่างควยเลยเหี้ย ลวดอย่างโง่อะไอ้สัตว์ช็อตพวกกูนี่ปาฏิหาริย์นะไอ้เหี้ยแต่ช็อตพวกนี้อย่างโง่อะ
เมมเมื่อยเราเมมเราไหวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยลวดอย่างโง่อะ สวยตี
โดนร้อนนึงว่ะ
เต๋ เดี๋ยวกดเคสให้ เต๋จะช่วยกูได้จบเต๋ ตี ตี มันเลิกตามแล้วเหรอเมื่อกี้เนี้ย ถ้ากูขึ้นไปได้นะไอ้เหี้ยกูบอกเลย10เคสต้องไม่เอ๋อ
Black Lives Matter Black Lives Matter
กด subscribe ด้วยนะครับ R1 เกียร์ไหนไหนรอเปิดฟีฟ่าสัก10,000ดีไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
แรกในปีนี้หรือเปล่านะ
ไม่เอาดอกรอเด่น <laughs> เฮ้ยชอบกันจังนะไอสัตว์ชอบนะเวลาคนเสียตังค์เนี่ย ชอบนะ
เมมเว้ยเพื่อนเมมเว้ยพวก
ผมว่าการ์ดไอฮีโร่เฮียอะไรมันไม่มีนักเตะตัวไหนดีๆเลยเว้ย มีแต่นักเตะกากๆนักเตะแบบว่าไม่ดังอ่ะ
เกมไหนบอกด้วยนะเว้ย
18แล้วหรอ
ขอบคุณครับ18 เดือนขอบคุณครับ
โหลดอยู่ไหนบ้างพี่ มีใครโดนเปล่า เราอุ้มเยอะเว้ยเราอุ้มเยอะ ผมนอกเมืองผมนอกเมือง
ไอ้เหี้ยพวกนี้ปากแซบนะไอ้สัตว์ ปากแข็งแซบ ใช่หรอกิจนี้จะมาหรอ22 TS อ่ะนะ
ที่ไหน
จริงดิ ไม่มี TY หรอ TS หรือ TY
สวัสดีครับพี่
ได้
กิจใหม่อ่ะ TY ก็น่าจะโหดปะ นักเตะเทพเยอะนี่ใช่ไหมอะ ถึงลาจากปีเก่าแล้วใช่ไหมอะถ้ามันมา
เอามันต่อเลยเอาหลุดก็เอามันต่อ
โหปังชุบมึงก็พิมพ์แสลงโพดไอ้เหี้ย มึงก็พิมพ์แสลงเกินเนี่ยมึงจะทำให้เกิดการขัดแย้งเนี่ยรู้เปล่า
หลุดก็เอามันต่อพี่
เขาบัฟให้มันสนุกสนุกไอ้เหี้ยเนี่ยมึงจะทำให้มันเกิดการขัดแย้งขึ้นเนี่ยเพราะคนคนหนึ่งน่ะรู้เปล่า
เหี้ยมันทำอะไรไม่ได้อย่า
มึงก็พิมพ์แรงเกิน เดี๋ยวเขาบอกว่าอีดาบรีเบิร์ดทำตัวแบบนี้เหรอ
ที่ไหนพี่มาครับ
นะกูก็โดนด่าอีก ไปดูดาบรีเบิร์ดพิมพ์ดิไอ้เหี้ยดูดิ
ลากไปเลยพี่ พี่มอนเพื่อนช่วยไม่ได้พี่ คนเราเยอะกว่านะเว้ย เอาเลยเอาเลยเอาเลยทั้งหมดอ่ะ
ลองคิดกลับกันเป่าฉุบน้องพี่ไอ้เหี้ยถ้าคนอื่นพิมพ์อย่างนี้มึงก็น่าจะฟันถูกต้องไหมล่ะ
เราไหวเราค่อยคุยกันเราคุยกันหน่อย กี่คันพี่เนมอน โอ้โห
สวัสดีครับ สกอร์เท่าไหร่แล้ววะตอนเนี้ย <coughs> ตลาดฟีฟ่าไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเด
พี่ม่อนอยู่ไหนล่ะพี่ม่อน
มันมีแต่ตัวไม่ถูกใจ
ที่ไหนผม พี่มาคัดเกมไหนอ่ะ
ไอ้เฮียนี่เก่งว่ะรู้ด้วยว่าร้านค้ามีตรงเนี้ยไอ้เฮียกูก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเมืองบนมันมีที่ซ่อมไอ้สัตว์ ไอ้เฮียของแท้ว่ะ เก่งชิบหายอ่ะ กุลิตนี่อายุเท่าไหร่แล้ว60คงไม่ใช่หรอกไอ้เฮีย น่าจะ80แล้วป่ะกุลิตอ่ะ ไอ้เฮียเขาอายุเท่าไหร่แล้ววะ กุลิตตอนนี้ อุ้ย อ่ะไม่ใช่ไอ้สัตว์ใช่กุลิตเหรอวะไม่ใช่ดิใช่เหรอวะ ใช่เหรอวะ ใช่ดิ ใช่เหรอ เขาเกิดปีอะไรอ่ะ อายุ61 ปีกุลิตเฮ้ย จริงเหรอเนี่ย เหลือเชื่อ มันอยู่ในยุคอะไรวะกุลิตอะผมไม่ทันยุคกุลิตมันไม่ใช่ยุคแบ็คแฮมอะมันยุคก่อนแบ็คแฮม
มาคัดเกมไหนนะพี่มาคัด
ยุคกางเกงขาสั้นป้าไอ้เฮียกุลิตอะ
สบายสบาย
มันคือสามทหารเสือของเอซีมิลานอะมันคือยุค90ใช่ป่าวะ ไอ้80มันคือยุค80พวก90นี่ก็60กว่าแล้วนะเว้ย กุลิตก็ต้อง70แล้วดิ ไอ้เหี้ยมันจะ60เองเหรอ เดี๋ยวนะกูก็90ป่ะ กูยุค90แต่กู30กว่าเออกูดิบ60กว่าถ้าไป 70ก็ไม่แปลกเออว่ะ
ไหน
แสดงว่าเขาเล่นบอลตอนอายุแบบน้อยจะจัดเลยดิ เออว่ะ แบ็คแฮม48เองเออว่ะแบ็คแฮม90เออก็70เออก็ใช่ว่ะเออว่ะ80ก็7เออว่ะผมคิดว่ามันยุคผมมาคิดว่ากูเลียยุคไอ้นี่ยุคพวกเปเล่มาราโดน่า เปเล่มาราโดน่านี่น่าจะประมาณ50ป่ะวะ60ป่ะ ยุคเปเล่ไม่มีล้ำหน้าหรอ ใช่เหรอวะยุคเปเล่ไม่มีล้ำหน้า กูไปยืนอยู่กับประตูเลยไหมไอ้เหี้ยได้อย่างนั้นอะ คือกฎฟุตบอลโลกอ่ะน่าจะเป็นมหาลัยฮอกฟอร์ดป่าวะที่เขาคิดกีฬาชนิดนี้ขึ้นมา เป็นประเทศอังกฤษเป็นคนคิดป่ะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ จำไม่ได้อ่ะน่าจะเป็นอังกฤษเป็นคนคิดมั้งการเล่นฟุตบอลน่ะที่เขามีกฎกติกาขึ้นมา น่าจะมหาลัยฮอกฟอร์ดหรือว่าอะไรอ่ะที่นักศึกษาเขาเป็นคนคิดอ่ะ จำไม่ได้วะ
อะไรนะพี่อุ้มในเมืองเหรอ
เออฮอกวอตส์ฮอกวอตส์ฮอกฟอร์ดแฮร์รี่พอตเตอร์เลยฮอกวอตส์
เออเดี๋ยวกูด้วย
ถ้าผมย้อนกลับไปอนาคตได้นะผมจะคิดทุกอย่างเลย ผมจะเปิด KFC ผมจะเปิด McDonald's
ได้แค่นี้
ผมจะทำโค้กขาย เออย้อนอดีต <laughs> ย้อนอดีต ย้อนอดีต ผมจะทำแบบควบคู่ไปเลย เขาบอกว่าโค้กเนี่ย ถ้าจะให้พูดตรงๆคือโค้กเนี่ย ในแนวพระเจ้าเลยนะโค้กอ่ะ ถ้านึกถึงพระเจ้าก็ต้องนึกถึงโค้กไม่ใช่เพราะพระเจ้ากินโค้กนะเพราะว่าโค้กอ่ะ มันทั่ว โลกอ่ะ อย่างพระเจ้าเนี่ยเราก็รู้จักกันทุกคนโค้กก็น่าจะรู้จักเกือบทุกคนอ่ะ
ฟงเกมปะเนี่ยฟงโดนปะเนี่ย
ทำไมพี่ทวิตเตอร์ไม่ work ทำโค้กดีกว่าเปิดไปเลยโค้ก KFC McDonald's อะไรดีอะคิดก่อน เอาแบบในไทยดิ MK อย่างเงี้ย
เอาต่อเลยเอาต่อเลย
ทำแม่งทั่วโลกไปเลยดีกว่าเอาโค้กดีกว่าโค้กแค่อย่างเดียวกูก็ไม่รวยมหาเศรษฐีแล้วมั้ง เอาแค่โค้กอย่างเดียวพอ ไม่ต้องทำอย่างอื่นแล้วไอ้เหี้ย เป๊ปซี่ที่หนึ่งไอ้เหี้ยแล้วโค้กที่หนึ่งไอ้ควาย โค้กที่หนึ่งไม่ใช่หรอ เป๊ปซี่หรอ เป๊ปซี่ที่หนึ่งหรอไม่ใช่โค้กหรอวะ